มา สูตรรักสูตรหัวใจก็ต้องมีเคล็ดลับวิชารักที่ไม่เหมือนกันแน่นอนครับพี่ภูมิแต่ที่แน่ๆวัยรุ่นสมัยนี้เขากล้าเปิดเผยหัวใจ ว่าแต่เรื่องนี้จะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยดีล่ะครับ
ให้อภัยอะครับต้องมีการคุยกันก่อนคุยกันว่าเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วก็ควรให้อภัยครับ
ให้อภัยค่ะตัดใจไม่ได้ไม่อยากเลิก
ไม่อยากเลิกค่ะ
ไม่ให้อภัยค่ะถ้าความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมแล้วก็คงจะกลับมาอยู่ด้วยกันยาก
ไม่ให้เหมือนกันค่ะผู้ชายหาใหม่ได้
ให้อภัยอะค่ะแต่ว่าก็คงต้องดูกันแบบยาวๆ
คงให้อภัยครับแต่ผมคงขอมีบ้าง <laughs> พูดเล่นครับถ้าจริงๆผมก็คงไม่ให้อภัยครับนอกกายมันก็เท่ากับนอกใจอะครับ
ไม่ค่อยอยากให้อภัยเท่าไหร่เพราะว่าก่อนที่จะไปนอกกายได้เขาก็คงนอกใจไปแล้ว
ก็ถ้าเป็นคนที่เรารักจริงก็ผมก็จะให้อภัยนะครับรักให้อภัยได้ทุกอย่างครับพี่